สวัสดีครับ วันนี้มา รีวิวของ ได้ของเล่นมาใหม่ ลองสั่งมาดูเนี่ย ลำโพง ลำโพงบุ ลำโพงบลูทูธ <coughs> สั่งมาใน Shopee ร้อยสิบเก้าบาท รวมส่งก็ ร้อยยี่สิบสี่บาท ผมใส่โค้ดส่งฟรีไปด้วยเนี่ยเดี๋ยวลองมาแกะดู อันนี้ขนาด ขนาดกี่นิ้วแล้ววะ น่าจะไม่กี่นิ้วอ่ะสี่ห้านิ้ว ห้านิ้วได้มั้งเนี่ยแค่นี้เนี่ย ขวามือ โอเคดูนะ ผมซื้อมาหลายวันแล้วแต่ว่ายังไม่ได้เอามารีวิวให้ดู ในกล่องก็ไม่มีอะไร แค่นี้ เนี่ย ดูอันนี้ดูขวามือผม <laughs> โคตรเล็กเลย <coughs> ว่าจะซื้อเอามาร้องเพลงเล่นๆนี่อันนี้ข้างบน ข้างบนมันจะมีช่องไอไอ ช่องใส่ ยู เอส บี ใส่เมม เนี่ย memory card แล้วก็อันนี้เป็นเสียบรูไมค์นี่สายเป็นสาย เอ ยู เอ็กซ์ เอ ยู เอ็กซ์ สายเสียบไอฟังเพลงอะนะแต่ว่า มันเป็นบลูทูธอยู่แล้วนะมันก็มีบลูทูธเนี่ยอันนี้กดอันนี้โหมดปุ่มนี้โหมด แล้วก็ ลดเสียง แล้วก็อันนี้กดเลื่อน แล้วก็นี่ก็จะเป็นเพิ่มเสียง เออ <coughs> เดี๋ยวดู ลองดูลองดู อันนี้จะเป็นปุ่มเปิดปิดเนี่ย เราเปิดเปิดปุ๊บอ่า สุดยอดเลย <laughs> ร้อยกว่าบาท ดูดิ จะ เสียงจะ แค่ไหน แป๊บนึงเดี๋ยวผมลองเปิดบลูทูธก่อน ลองเปิดบลูทูธดู นี่เนี่ยหิ้วแบบนี้เลย เวลา เล่น มันจะชื่อ บี ที อ่าเนี่ย มันจะชื่อ บี ที Speaker บลูทูธมันนะ ไม่เห็น บี ที Speaker เหมือนแบตจะหมดอ่ะ เพราะผมเอาร้องแล้วมันก่อนร้องเล่น ปุ๊บ เชื่อมแล้วบลูทูธ แล้วเดี๋ยวลองเปิดเสียงเสียงดู ปรับเสียงก่อน มันปรับได้ที่ สามสิบ ปรับได้ที่สามสิบเหมือนแบตจะหมดอ่ะ ไปแล้ว โอ้ยอย่าเพิ่งหมด ยังไม่ได้ทันรีวิวเลยแบตจะหมดแล้ว มันกระพริบแล้วกระพริบแล้ว โอ้อย่าเพิ่งหมด ชาร์จแบตก่อน จะมาหมดอะไรตอนนี้เนี่ย หมดตอนรีวิวเฉยเลย นี่ ชาร์จแล้ว ดูเดี๋ยวเรามาลองดู หิ้วเลยหิ้ว ไปร้องตามในตลาดเปิดหมวก <laughs>
Yeah, I'm gonna take my horse to the old town road.
เดี๋ยวจะเดี๋ยว จะลองเปิดให้ให้สุดเลย
I'm gonna ride till I can't no more. I'm gonna take my horse to the old town road.
อันนี้ก็จะสุด แล้ว ก็
I'm gonna.
ก็ถือว่าดังอยู่แหละ มันมันก็ดังสำหรับไอ้ราคาเนี่ย
Stock is a slash.
เนี่ย
That is matted black. Got the bushes black to match.
เสียงมันก็ มันก็คุ้มตามราคาหนึ่งร้อยสิบ
Riding on a horse,
เก้าบาทอ่ะ
bucking with your horse.
มันก็ไม่ ได้ว่าขี้เหร่นะ
I've been in the valley, you ain't been up off that porch now. Ain't nobody tell me nothing.
มันไม่ได้ว่าเสียงขี้เหร่นะ เสียงมันมันมันก็สมราคาหนึ่งร้อยสิบเก้าบาทนะ ก็ถือว่าดีมากเลย เสียงดีมาก ถ้าเอาไว้เปิดเพลงอะนะ เปิดเพลง แต่ว่าเดี๋ยวลองเสียบไมค์ร้องดู นิดเดียวเอง เอาขวามือเลย <laughs> แล้วก็นี่ ผมมีไมค์มารีวิวด้วย อันนี้เป็นไมค์เชอร์แมน อันนี้ร้อยเจ็ดสิบกว่าบาท เดี๋ยวผมเสียบ เสียบ เสียบให้ดู แกะกล่องมาก็จะมีแค่นี้ นี่ มีแค่นี้เลย นี่ไมค์ร้อยเจ็ดสิบเก้าบาท <coughs> สายก็จะอยู่ประมาณ สองเมตรอ่ะ สายแค่ประมาณสองเมตรเอง ไม่ยาว เนี่ย ชึบชึบเนี่ย เนี่ยสาย สองเมตรเอง เราก็เสียบไป อันนี้ อันนี้คือเปิดเสียงหมดแล้วนะ มันจะมีตัว เอ็กโค เนี่ย เนี่ย อันนี้คือเปิด เปิดหมดแล้วนะ ไอ้ถ้าไมค์อันเนี้ยมัน มัน
ต้องแบบติดปากแบบเนี้ยถึงมันจะดูดเสียง
แต่ว่าถ้าไกลๆแบบเนี้ย มันไม่ดูด เนี่ย
โลโลโล
โล
โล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 
เห็นไหม คุ้ม ผมเอามาร้อง ร้องเพลงในห้องนอน เดี๋ยวผมจะร้องเพลงให้ดู เดี๋ยวจะเปิดเปิด เดี๋ยวจะเปิดเสียงเสียงเพลงด้วย พอเราเปิดเสียงเพลงแล้วก็ เราร้องเพลงไปด้วยอ่ะ มันเหมือนเสียงมันเบาอ่ะ เดี๋ยวนะ เดี๋ยวแป๊บนึง เดี๋ยวให้ดู จะลองร้องให้ดู ใครจะซื้อก็ลองไปซื้อเล่น ซื้อมา ขำๆ แค่ร้อยสิบเก้าบาท แล้วก็ไมค์อันเนี้ยร้อยเจ็ดสิบเก้า เดี๋ยวผมลองเปิดคาราโอเกะดูนะ
เมื่อคุณช็อปสิ่งที่ชอบที่
เนี่ย
Lazada
นี่ ฟังอันนี้นะ ไม่ต้องฟังเสียงผมนะ เพราะผมร้องเพลงไม่เพราะ เนี่ย เนี่ย นี่คือเปิดหมดแล้ว โอ้โห เนี่ย อ๋อ มันมาแล้ว
ที่จดหมาย ของเธอทุกๆฉบับ
เนี่ย เห็นไหมเสียง
ที่คอยอ่านนั้น ทุกคืนทุกวันเวลา
อ่า เห็นไหมเสียง
หวนคืน ที่เดิมที่เธอจากลานี่ห้าปีกว่า ก็ยังไม่เห็นแม่เงา ไปอยู่ที่ไหน ฝันใจพี่หลวง
อ่ะ พอ พอแค่นี้พอ เนี่ย หอมปากหอมคอ ก็ถือว่า มันก็ไม่กี่เหร่นะ มัน มันก็คุ้มอ่ะ คุ้มตามราคา เออ พอร้องได้อะ ร้องคนเดียว สองสามคนเนี่ย เวลานั่งกินเหล้าอะไรแบบเนี้ย เวลานั่งกินเหล้าหรือเปิดเพลงก็ได้ มัน มันก็คุ้มอ่ะ ใครจะไปซื้อก็ลองดูเยอะแยะเลย มันมีหลายร้านอ่ะ ใน ใน Shopee ใน ใน Lazada ลอง ลองไปดู ลองไปสั่งดูอะครับ มันก็เบาด้วยนะ ผมว่าน่าจะประมาณสองโลได้มั้ง เออ ประมาณสองโลได้ สองโล สองโล ประมาณนั้น โอเค วันนี้ก็ พอแค่นี้ เดี๋ยวค่อยมารีวิวใหม่ ถ้ามีอะไรที่ว่าซื้อมาเล่น ของถูกๆ เราก็ปิด แต่โหมด โหมดตรงนี้มัน มันรู้สึกว่ามันปรับ
การนี้
อู้ อ๋อ มีวิทยุด้วย ไอตัวโหมดอะ เดี๋ยวลดเสียงก่อน เนี่ย พอกดตรงเนี้ย <coughs> อ่า เนี่ย ถ้าเป็นบลูทูธมันจะดังแบบนี้ แล้วก็
ขึ้น
อ่า อันนี้เป็น เอฟเอ็ม
ด้วยการทำอะไรรู้ไหมครับ
นี่ เอฟ เอ็ม แล้วก็จะเป็น เอ ยู เอ็กซ์ เนี่ย มีสามโหมด เออ มี มัน มันมีสามโหมด เสียงมันก็เพราะนะ เสียง เสียงมันไม่ได้แตกนะ เพราะผม ผมเปิดอะ แต่ถ้าเปิดนานๆอะ นานๆอะ น่า น่าจะรู้ รู้ผลอยู่ ถ้าเปิดเสียงดังอะนะ แต่ว่าถ้าเสียงเบาๆแบบ ไม่หนวกหูมากอะไรแบบเนี้ย มันก็น่าจะอยู่ได้นานแหละ ถ้ามันไม่พังซะก่อนนะนะ <laughs> โอเค ไปแล้วครับ เดี๋ยวมา หาของมารีวิวใหม่ ไปแล้ว